กัน
นี่เลยเหรอ
วันนี้ลองซื้อ แต่จริงๆก็ซื้อมานานแล้วแหละ ลองไอ้ซื้อกระเป๋าเก็บตังค์สดมา สีเขียวเหนียวทรัพย์ เก็บมาได้สักพักแล้วค่ะเก็บมาได้สักพักแล้วเดี๋ยวเราจะใส่ชุดสุดท้ายเข้าไป ของวันนี้ ใส่เข้าไป แบงค์เทาเข้าไปอีก10ใบ อันนี้มืออวบๆนี้ไม่ใช่มือใครนะคะพี่สาวเราเองเจ๊เตี้ย <laughs> สีเขียวเหนียวทรัพย์ เดี๋ยวเราจะเติมไป10ใบ คิดว่าเติมไปนี้นี่ก็น่าจะเต็มแล้ว เที่ยวนี้น่าจะเต็มแล้ว <coughs> วันนี้ก็วัน เสาร์ที่เท่าไหร่เจ๊24เหรอ
24
วันนี้ เจ๊ก็ไปฉีดวัคซีนมาเรียบร้อยนะคะ
ไข้หวัดใหญ่
วัคซีนไข้หวัดใหญ่ <coughs> ช่วงนี้ตุ้มเพื่อนเพลงก็ไม่ค่อยได้ไปไหนค่ะ อยู่บ้านไม่ค่อยอยากออกไปสุงสิง ตามที่ต่างๆไปก็แค่ทะเลอะไรเงี้ยตลาดก็ไม่อยากไปช่วงนี้โควิด <coughs> เราก็จะเก็บไปนะคะ คาดว่าใกล้จะเต็มแล้ว สีเขียวเหนียวทรัพย์ เผื่อไว้ฉุกเฉินนะคะ สีเขียวอันนี้เผื่อไว้ฉุกเฉินเผื่อ วันไหน มันมี เขาเรียกอะไรที่อุทกภัยเนาะ
อืม
ในด้านต่างๆแล้วก็ เผื่อ แอปเอิร์ธมันใช้งานไม่ได้ธนาคารใช้งานไม่ได้ แล้วก็ต้องพึ่งพา น้องสีเขียวเหนียวทรัพย์ใบนี้นะคะ ไว้ใช้จ่ายยามฉุกเฉินนะคะ ไปหางดหาหมอก็ว่ากันไป เงี้ย เอาละ สีเขียวเหนียวทรัพย์ เต็มพอดีใช่ไหมเจ๊
เต็มพอดี
งั้นช่วยนับที นับหน่อย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 8 9 20 1 22 23 24 25 26 เจ็ด แปด 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50
โอเค อันนี้เขาเรียกกระเป๋าฉุกเฉินนะคะ เก็บไว้ เกิดอุทกภัยแล้วก็วิ่งเราก็คว้ากระเป๋าไปเดียว <laughs> โอเค สวัสดีค่ะ